โอ้ hello โอเย่อันนี้ผมใน Real ล็อกซ่าคนเดียวนะ นี่เซนโลผมว่ายน้ำได้ด้วย
มันขึ้นไม่ได้
ว่ายน้ำว่ายน้ำ นี่ดำน้ำฮะ เจ๋งปะล่ะ ดูดู นี่ นี่ว่ายน้ำในสระหน้าบ้านนะ
จะออกมาพร้อมกันอ่ะสู้ไม่ได้หรอกไอ้ห้าตัวสี่ตัว
นี่นี่นี่ ว่ายน้ำได้ด้วย เออขึ้นหายใจหน่อย ว่ายต่อหายใจว่ายต่อ นี่เจ๋งปะล่ะ เออว่ายน้ำได้ด้วยว้าวว้าว เฮ้ย สไลเดอร์เลย ก็อันนี้แหละ